สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับเกษตรริมรั้วบ้าน GardenCornerby1 อีกนะคะ วันนี้เราก็จะเอาเรื่องเกี่ยวกับการเลือกกุหลาบมาฝากกันนะคะ เวลาไปสวนกุหลาบคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็ไม่รู้จะเลือกยังไงเนาะสำหรับมือใหม่นะ แล้วก็วันนี้ก็เลยจะเอาทริคนะคะดีๆมาฝากกันค่ะ ช่องทางติดต่อของเราจะมีแฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้าน แล้วก็ช่อง YouTube ที่เพื่อนๆดูอยู่นะคะ สำหรับแฟนเพจสามารถส่งรูปมาได้นะคะ เวลามีคำถามนะคะ หรือจะคอมเมนต์ในช่องเกษตรริมรั้วบ้านอันนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะเริ่มกันเลยนะ ปกติเวลาเพื่อนๆไป ร้านขายกุหลาบหรือ สวนกุหลาบนะคะ ก็อาจจะยืนงงในดงกุหลาบแบบนี้นะคะ ว่าเอ๊ะจะซื้อแบบไหนดีใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยนะคะสำคัญมาก 1 งบประมาณหรือเงินนะคะ ที่เตรียมไปนะคะ จะซื้อแบบไหนนะคะ เราก็ถามร้านก่อนเลยว่าแต่ละแบบนะคะ แต่ละถุงเนี่ย เขาขายราคายังไงนะคะ จะได้ไปเจาะจงเลือกได้ถูกต้องนะคะ 2 จะซื้อแบบกระถางหรือแบบถุงนะคะ แบบกระถางกับแบบถุงแตกต่างกันไหม จริงๆแล้วเราต้องดูทรงพุ่มนะคะ คือถ้าเกิดเป็นกระถางอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นทรงพุ่มที่ใหญ่กว่านะคะ แบบถุงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราซื้อแบบถุงมาเนี่ย เราจะต้องเอามาเปลี่ยนดินอีกนะคะ ก็มีค่าใช้จ่ายอีก ถ้าเกิดคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย ดินนะคะ ทั่วๆไปก็อาจจะขายกัน ที่100กว่าบาทต่อกระสอบนะคะ หรืออาจจะ 450 ก็แล้วแต่คุณภาพเนาะ ก็ ลองถัวเฉลี่ยดูนะคะ ถ้าเกิด1กระสอบเนี่ยก็จะใส่อยู่ได้ประมาณ 7-10 กระถาง ขนาดกระถาง 10 นิ้วนะคะ ก็ตกประมาณถุงละ กระถางหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนดินก็อยู่ประมาณ 45 บาทนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าเราเห็นเป็นแบบถุงที่ทรงพุ่มก็ถือว่าใหญ่แบบเท่ากับกระถาง 10 นิ้วหรือ 12 นิ้วเนี่ย แล้วเรามาเปลี่ยนดินก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ ค่ะ แต่ถ้าเทียบถึงเรื่องของความสะดวกอะไรเงี้ย แล้วก็ เรื่องความเสี่ยงที่ต้นจะตายไหมอะไรเงี้ย แบบกระถางก็จะดีกว่านะคะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนมาให้แล้ว แล้วก็ต้นผ่านการพักฟื้นมาแล้วนะคะ เราก็มีหน้าที่เพียงแค่ตัดแต่งกิ่งหรือตัดแต่งดอกนะคะ ออกไปนะคะ หลังจากที่เราซื้อมาเท่านั้นเองนะคะ สำหรับกุหลาบกระถางนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะอยู่ได้ประมาณ 1 ปีนะคะ ถึงค่อยเปลี่ยนดินนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ยบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเห็นว่าเขาดูพุ่มใหญ่มาก แล้วก็ถางดูเล็กไปก็อาจจะเปลี่ยนกันได้นะคะ ค่ะ ไปนะคะ 3 นะคะ พื้นที่ที่เราจะเอาไปปลูกนะคะ เราจะต้องคิดเรื่องนี้ด้วยนะ เพราะว่า การที่ถ้าแบบพื้นที่ของเรามันแคบนะคะ เราก็ไม่ควรที่จะเลือกที่เป็นกุหลาบที่เป็นพุ่มใหญ่ๆ หรือโตไวๆมากเกินไปนะคะ เหมือนถ้าเป็นระเบียงคอนโดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ควรเลือกที่แบบหนามเยอะๆ หรือพุ่มใหญ่ๆนะคะ เกินไปนะคะ หรือแบบทรงพุ่มแผ่กว้างอะไรเงี้ย เหมือนถ้าเป็นคอนโดไม่แนะนำต้นพันธุ์นี้เลยนะคะ ไม่แนะนำก็คือพวกคอนสแตนต์แล้วก็พวก เรนนี่บูนะคะ เพราะว่าเวลาเขาแตกพุ่มนะคะ เขาจะออกแผ่ข้างนะคะ แล้วก็หนามเขาค่อนข้าง เยอะนะคะ แล้วก็ เกี่ยวขาเราได้นะคะ ถ้าเกิดปลูกคอนโดไม่แนะนำแนวนั้นนะคะ ระเบียงคอนโดนะคะ แนะนำก็คือพวกชัวเอมนะคะ อันนี้ก็ปลูกได้นะคะ นางจะเลื้อยได้นะคะ แต่ว่าพุ่มนางจะไม่ได้แผ่ข้าง นางจะแบบเป็นแนวพุ่มสูงชี้ขึ้นบนนะคะ จะ สามารถเอาไปแบบทำซุ้มไต่รั้วอะไรเงี้ยได้นะคะ หรืออาจจะเป็นกุหลาบตัดดอกอย่างพวก คอเดจูบิลี่อะไรเงี้ยก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวพุ่มสูงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นไม่ค่อยขยายข้างนะคะ เขาจะขยายขึ้นตรงอย่างเดียวนะคะ เวลาแตะก็จะแตะขึ้นบนขึ้นบนอย่างเดียวนะคะ นี้ก็อธิบายแค่ตัวอย่างคร่าวๆก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกมาอีกทีดีกว่านะคะ ต่อไปนะคะ เรื่องโรคนะคะ ก็จะต้องดูว่าเป็นโรคหรือเปล่าเหมือนอันนี้นะคะ เป็นตัวอย่างของไวรัสโมเสกนะคะ ไม่แนะนำให้หิ้วกลับมาเลยนะคะ ไม่ใช่กุหลาบใบด่างนะ กุหลาบใบด่างมีจริงค่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นเกิดจากพวกแมลงปากดูดนะคะนำเชื้อไวรัสมาติดกุหลาบ วิธีเดียวที่ถ้าเราจะกำจัดเขานะคะ หรือทำลายโรคก็คือเผาต้นนี้ทิ้งค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเกิดการลุกลามในสวนของเราได้นะคะ ที่เป็นโรคราน้ำค้างนะคะ ก็จะเป็นแบบจุดดำๆแบบนี้นะคะ จะต่างจากโรค ใบจุดดำแบบนี้นะคะ เนี่ยใบจุดดำเขาจะมีสีเหลืองๆด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ควรเลือกต้นที่มีเพี้ยไฟแบบนี้นะคะ นี่แบบหนักมากเลยนะคะ ตัวใหญ่แล้วนั่นเนี่ยตัวเต็มวัยถึงได้เห็นกันนะคะ แต่ถ้าเกิดทั่วไปเนี่ยจะมองแทบจะไม่เห็นเลยเนี่ยค่ะทำไมถึงเป็นสาเหตุว่าเวลาเราได้กุหลาบมาเนี่ย เราจะต้องเอาเขาไปแยกออกจากโซนกุหลาบของเราที่เราปลูกนะคะ เพราะว่าพวกเพี้ยไฟเนี่ยเขาจะแอบซ่อนตามดอกตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราจำเป็นที่จะต้องตัดแต่งกิ่งตัดแต่งดอกออกนะคะ เพราะว่าเขาจะหลบซ่อนตามซอกตามหลืบอะไรเงี้ยของกุหลาบได้ดีมากๆสำหรับเพี้ยไฟนะคะ ฉะนั้นเวลาได้กุหลาบมาควรจะตัดแต่งดอกออกไปเลยนะคะ ไม่ควรเก็บดอกไว้นะคะ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งให้เรียบร้อยนะคะ เผื่อเป็นโรคอะไรเงี้ยจะได้ลดได้จะได้ไม่มาติดในสวนของเรานะคะ ตอนนี้มาดูเรื่องการเลือก กุหลาบจากตอกุหลาบป่านะคะ ตอกุหลาบป่าเนี่ยถ้าเกิดเป็นสี น้ำตาลแล้วก็แบบลอกๆแบบนี้นะคะ คือเขาเป็นตอกุหลาบป่าที่แก่มากๆนะคะ ถามว่าควรเอากลับมาไหมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ากิ่งตอกุหลาบป่าแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่แล้วนะคะ จะไม่ใหญ่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเรื่องความใหญ่หรือความสวยของตอกุหลาบป่าอันนี้นะคะ ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ของเขาเขาจะเป็นแบบแนวตั้งตรงแล้วก็อวบนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถเลือกตอกุหลาบป่าที่เป็นแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่ามีความเขียวมากกว่านี้แล้วก็ไม่ได้แบบแก่ขนาดนี้นะคะ ก็สามารถเอากลับมาได้ค่ะ ต่อไปนะคะตอกุหลาบป่าแบบนี้นะคะ ที่แบบโค้งๆไม่ตรงนะคะ แบบนี้ถามว่าเอากลับมาได้ไหมนะคะ ก็เอากลับมาได้ค่ะ แต่ว่าเวลาเราปลูกเนี่ยเขาจะทรงพุ่มไม่สวยนะคะ เพราะว่าเราจัดแต่งทรงพุ่มได้ยากขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เขาเรียกอะไรนะไม่ตั้งตรงอ่ะ แบบนี้นะคะ ยิ่งเล็กๆแล้วยิ่งแล้วใหญ่เลยนะคะ เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากได้นะคะ ก็แนะนำให้เป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะตอกุหลาบป่าเวลาเลือกนะคะ หรือที่มีสีน้ำตาลแล้วยังมีสีเขียวหลงเหลืออยู่นะคะสำหรับอันนี้เนี่ยมันเป็นตอกุหลาบป่าที่แบบแตกเนาะเห็นไหมอันนี้ก็ไม่แนะนำที่เอามาเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ต่อไปก็เลือกทรงพุ่มนะคะ เลือกทรงพุ่มที่ ดูทรงพุ่มใหญ่นะคะ ยิ่งมีตาดีเยอะๆนะคะ ยิ่งดีนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะเขาทางสวนเนี่ยส่วนใหญ่จะติดแค่2ตา หรือ1ตาเท่านั้นนะคะ ถ้าทั่วๆไปก็อยู่แค่1ตาค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะกิ่งที่สีเขียวๆแบบเนี้ยก็เอามาได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นกุหลาบตัดดอกนะคะ ถ้ากิ่งกระโดงแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยยิ่งดีเลยนะคะ เอามานะคะ แต่ถ้าเป็นกิ่ง ที่มี อยู่บนตอป่าแล้วลักษณะสีดำๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กะโหลกด้วยไม่แนะนำให้เอามานะคะ เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะเป็นไดแบ็กถึงกะโหลกได้นะคะ ส่วนพวกกุหลาบพุ่มนะคะ อันนี้ให้ดูแนวกิ่งนะคะ เนี่ย ก็เอามาได้นะคะ แบบนี้ให้มีกิ่งเยอะๆแบบนี้ก็ดีนะคะ จริงๆเขาใบเยอะกว่านี้นะคะ ต้นนี้แต่โดนหนอนกินหมดเนาะอย่างที่เคยบอก ตอนนี้เริ่มแตกตาใหม่แล้วล่ะ อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างกิ่งตอกุหลาบป่าที่ค่อนข้างโอเคนะคะ ก็คือเขาจะแบบยังคงมีเขียวๆอยู่นะคะ แล้วก็ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็เอามาได้แล้วก็ตั้งตรง ต่อไปก็ดูพวกเรื่องการติดตานะคะ การติดตาควรจะเป็นการติดตาที่แนบสนิทกับตอป่านะคะ แบบนี้ไม่แนะนำให้เอามานะคะ มีโอกาสตายสูงนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ ต้นที่ perfect นะคะก็เป็น ตอกุหลาบป่าก็ยังคงเขียวๆอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ตรงตาที่ติดนะคะ ก็เป็นสีน้ำตาลแนบสนิทนะคะ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะมันถ่ายยาก โอเค วันนี้ก็ขอจบกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หวังว่าคงจะได้สาระและมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ เลยทำให้ช่องนี้ยังคงอยู่ต่อไปนะคะ ยังไงก็ มีอะไรก็ทักทายกันมาได้นะคะ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็บอกกันมาได้นะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ